บอสนุผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหกออกมาเคลื่อนไหวนะครับผมหลังจากทราบข่าวว่าเจสี่
ค่ะ
เจสี่พาเพลินก็คือเป็นอดีตผู้บริหารของทางซานเล้าบันเทิงศิลป์เหมือนกันที่ต่อก่อตั้งมาพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ
มากับคุณบุ๊คจักรพันธ์นะครับและล่าสุดก็เจสี่ก็ได้ประกาศยุติใช่ไหมหมดวาระ
ค่ะ ค่ะ
การเป็นศิลปิน
ค่ะ
หมดวาระจากซานเล้าแล้วเด้อไผสิจ้างก็จ้างจ้าก็หมายถึงว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้ว่างแล้วหมดวาระจากซานเล้าแล้วใครจะจ้างก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยใช่ไหมแล้วหลังจากที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ สี่ โพสต์โพสต์นั้นไปก็มีทาง อ่า ศิลปิน
ค่ะ
หรือว่าผู้บริหารหลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจเหมือนกันอย่างคนแรกเป็นบอสนกพงศกร
อืมค่ะ ค่ะ
อ่าผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหกก็บอกว่ากำลังใจนะคะกำลังใจนะอ้ายอ่า
ค่ะ
แล้วก็นุ่นธิดาพรสายรักก็มาบอกว่ากำลังใจนะคะก๊อฟวราพลบุรพาก็บอกว่ากำลังใจครับแม่
ค่ะ ค่ะ
อามน้อยโรจนันท์นะครับก็บอกว่ากำลังใจครับแม่กำลังนะแม่
ค่ะ
จะบอกกำลังใจเนาะ
ค่ะ
มาร์ควงศิลป์ก็คือเป็นผู้บริหารวงของศิลปินภูไทย
ศิลปินผู้ไทยค่ะ
ก็ได้ออกมาบอกว่ากำลังใจด้วยครับแม่
ค่ะ
นุกเกอร์สยามภูไทยก็บอกว่ากำลังใจครับผมอ่าแล้วก็มีหลายๆท่านเนาะเข้ามาให้กำลังใจเจสี่เหมือนกันนะครับก็คือส่งกำลังใจอย่างแจ็คกี้ผีบยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีทั้ง ค่ะ
อ่าก็
หัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยค่ะ
ครับ แจ็คกี้ผีบยากก็บอกว่ากำลังใจเด้อครับเอื้อย
ค่ะ
อืม
เอเย่นแซกโซโฟนอุบลราชธานีนะคะ
ครับ
ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกัน
ครับผมท็อปธนาชัยก็บอกว่าสู้ๆอ้าย
ค่ะ
อืมเยอะมากตั้มสุภชัยหมอลำใจเกินร้อยบอกว่ากำลังใจเด้อครับอ้าย
ค่ะ
อืมครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ก็เห็นเจสซี่ได้ออกมาโพสต์พร้อมรูปภาพนะคะ ว่ากว่าจะมาเป็นเจสซี่ถึงทุกวันนี้ก็คือต้องผ่านอะไรมาเยอะ
อืม
เยอะมาก
ครับ
กว่าจะมีทุกวันนี้ได้อะค่ะ มีชื่อเสียงอะไรก็คือระยะเวลาที่อยู่กับวงการหมอลำนะคะ
นี่ ไหนต้นไหน
ก็คือหลายปี
อืม
อ่า ก็ถือได้ว่าเป็นตลกชั้นแนวหน้าเนาะของวงการหมอลำนะคะสำหรับเจสซี่พาเพลินค่ะ
ครับผม ครับอ่ะแล้วล่าสุดนะครับทางบอสนุ
ค่ะ
อ่าบอสนุผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหกนะครับก็ได้เข้ามาโพสต์แล้วก็แท็กหาเจสี่แล้วก็กำนันแพร
ค่ะ อ่า
อ่าบอกว่าสิหยังบ่หยังก็ตามแต่
ค่ะ
ช่วงนี้มาหาพวกข่อยก่อนคิดฮอด
อืม ค่ะ
คันบ่มาข่อยสิบีบมองมันเป็นเก้าให้พาโลบขึ้นคักๆว่าสั่น
ค่ะ
อ่าบอสนุบอกอย่างนี้นะครับเป็นโพสต์โพสต์นี้ของบอสนุนะครับแล้วเจสี่ก็เข้ามาตอบนะสาวสี
ก็ ค่ะ
เจสี่บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ ก็พอได้เห็นโพสต์แล้วรู้สึกได้ถึงพลังบวกเนาะที่เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการหมอลำนะคะ
ครับ
ได้ส่งต่อให้กันค่ะ
อืม ครับผม
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ ก็เป็นกำลังใจอ่า
ใช่ครับอ่ะก็ต้องมาจับตาดูกัน หลายๆคนก็เชียร์
ค่ะ
หนึ่งกระแสเชียร์ให้กลับไปอยู่กับทางพ่อเอ๊ะ
ก็มี
ไปทางระเบียบวาทศิลป์สองหลายเสียงเลยเชียร์ไปทางหมอลำใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
ไปอยู่กับทางบอยบอสบอยสิริชัย ไปอยู่กับแจ็คกี้ผีบยาพูน
ค่ะ กับซอแอนเนาะ
อื ม แล้วก็มีเชียร์ไปทางปฐมบ้างก็มี
อ่าค่ะ
แล้วแฟนคลับในช่องของบ่าวโจ้ที่ลงข่าวไปเมื่อวานนี้เนาะว่าเจสี่อ่าอำลาวงแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายๆคนก็เชียร์ไปทางบอสโจเหมือนกัน ว่าให้ไปอยู่กับทางสาวน้อยสินู่นนี่นั่นไปหาบอสโจเลยบอสโจเขามีถึงสองวงนะตอนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่อ่ะเจสี่จะตัดสินใจว่ายังไง
ค่ะ
หรือจะตั้งวงใหม่หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเพราะเห็นเหมือนมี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 โพสต์โพสต์หนึ่งนี่ที่บอกว่าเหมือนรับสมัครอ่ะ
ใช่หรือเปล่า เพราะเห็นโพสต์ต่อมา ฝากหมอลำคณะ
เนี่ย
สาเกตนครศิลป์
ครับ
ฝากหมอลำคณะสาสาเกตนครศิลป์เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์
เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์อ๋อ
รับสมัครแดนชายหญิงจำนวนมาก
ครับ
ศิลปินชายหญิงจำนวนมาก ติดต่องานแสดง ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง สี่ สาม ห้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็ได้แท็กมีน้องเต้าหยองนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะ หมอลำธิติพลนะคะ
อืม ครับผม
มาร์คจิรพันธ์ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ
อืม
แล้วก็บิ๊กกี้ศรีนนวลด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือหลายท่านหลายคนรวมถึงผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อย
อืม
ก็อาจจะเป็นการโปรโมทเนาะ
ครับผม โปรโมทช่วยกันหรือเปล่าเนาะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มาส่องโพสต์ล่าสุดนี่ไงเจสี่ไปทำบุญเนาะ
ช่วยกันเนาะอ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็มีพระอาจารย์ท่านโพสต์แล้วก็แท็กมาหาด้วยนะ จะยังไงสี ถ้าบอสนุพูดมาถึงขนาดนี้ว่าเนี่ยสียังบ่ยังก็ตามแต่ช่วงนี้มาหาพวกข่อยก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องไปสักวันไหมต้องรอติด
อืมมาหาพวกข่อยก่อนคิดฮอดคันบอมากข่อยสิบีบมองเจ้าเป็นเก่าอะไรมันพะโลขึ้นก็เก่า
ค่ะ
อ่ะมาเราดูว่าเจสซี่จะตอบยังไง หรือว่าจะไปเซอร์ไพรส์ไปหาทาง
อืม เนาะ
หมอลำเสียงวิหกหรือเปล่า
อ่า
อ่า
อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะ แต่เชื่อว่าไปที่ไหนก็รับประกันความฮาได้เลยนะคะ
ครับผม และอ่ะเข้าไปดูซิพอบอสนุพูดอย่างนี้ส่องทางบอสนกซินกพงศกรว่ายังไงไหมเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า
อ่า ก็ทางด้านบอสนกนะคะ ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวก็มีแค่การจ้างงาน
ครับ
แล้วก็พูดถึงการจ้างงานเนาะก็เหมือนกับว่าปีหน้าในฤดูกาลหน้าต่อให้จะมีกระแสดีจะดังแค่ไหนจะอะไรยังไงก็ห้ามรับงานเกินสองร้อยงาน
อื ม อืม ครับ อันนี้คือบอกบอสนุ
ใช่บอกบอสโน
ใครแม่เจ้ารับเกินเจ้าล่ำเองผู้เดียว
อ่ะ
<laughs> เนาะก็ต้องมีเวลาพักผ่อนให้เขาบ้างสิ
บอส มันต้องมีเวลาทำธุระเห็นไหมอย่างบอสโนก็ได้บอกนะในโพสต์โพสต์หนึ่งเหมือนกันบอกว่าขอวันหยุดให้หน่อย
อืม ครับ
จะได้ไปทำธุระแล้วธุระก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็งานนี่แหละ
อืม
ก็งานหมอลำซิ่ง
ครับ
เสียงวิหกอ่า
ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะหมอลำซิ่งเนาะ
อืมเวทีก็โอ้โห
ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ค่ะ
ปานหมอลำมูพี่น้อง หมอลำซิ่งป่านหมอลำมู
เออตำนานเสียงอีสานใช่ไหม
เอางี้สิเราคิดว่าอ่ะอันนี้คิดส่วนตัวนะ
อ่ะ
ถ้าเจสี่ตอบรับถ้าเจสี่ไปหาทางเสียงวิหกจริงเนี่ย ความฮาบังเกิดแน่นอนเจสี่กับกำนันแพร
ค่ะ
ปะทะกันอ่ะมาต้องมารอเบิงรอรอรุ้นกันละกันครับผมว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเจสี่จะโยกย้ายไปอยู่ไหน
ค่ะ
อืมเพราะตอนนี้ก็น่าจะว่างงานเพราะเห็นว่าโพสต์อยู่บอกว่า
ว่างว่างงาน
ไทยซีจ้างกระจ้างเด้ออืม
ค่ะหรือว่าอาจจะออกไปตั้งวงเองนี่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะแต่ก็เห็นเพื่อนพี่น้องในวงการหมอลำนะคะฮักแพงกันอย่างนี้ก็ถือได้ว่าเราเองก็ใจฟูไปด้วยเนาะยินดีดีใจไปด้วยค่ะ
ครับ อืม อัปเดตงานซีหมอลำเสียงวิหกซี
ค่ะหมอลำเสียงวิหกนะคะสักครู่ค่ะ
วันนี้แสดงอยู่ที่ไหน
เพราะว่างานก็ เยอะนะเดือนนี้เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ วันที่แปดเนาะวันที่แปดอ๋อวันนี้ว่างค่ะวันนี้วันที่แปดเมษายนนะคะว่างค่ะ
ครับผม โอ้พักผ่อน ครับ
วันที่เก้าอยู่จังหวัดเลย วัดป่าศรีภูทอกบ้านโพน
ครับ
หนองสะพุงตำบลนาเศร้าอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะวันที่สิบอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนคูนตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิมีไลฟ์สดด้วยนะคะเก้าสิบสิบเอ็ด
ครับ ครับผม
สิบสองนะคะ สิบเอ็ดอยู่บ้านหลักค่ะจังหวัดสุรินทร์สิบสองอยู่บ้านหนองตุ้ม อำเภอสำโรงทาบนะคะจังหวัดสุรินทร์
ครับ
แล้วก็วันที่สิบสามนี่ จะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดไม่มีไลฟ์นะคะแล้วก็สิบสี่สิบห้ามีไลฟ์อีกอยู่ที่สิบสี่อยู่ที่ขำเขื่อนแก้วยโสธร
อ๋อ
สิบห้าอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะอยู่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
แล้วก็วันที่สิบหกนี่ไม่มีไลฟ์สดนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ครับผม
ค่ะสิบเจ็ดว่างอ่า ก็คิวงานสิบแปดนะคะอยู่ที่ งานไหลสงกรานต์โอ้งานเลี้ยงไหลสงกรานต์นะคะ
ครับ ที่ไหนเอ่ย
สำนักงาน
อ๋อ
อุดรสำนักงานเสียงวิหกนะคะก็สิบเจ็ดนี่คือว่างนี่คือสงสัยหยุดให้เล่นกันเล่นสงกรานต์กันนะคะ
ครับ อืมในสงกรานต์เนาะ
แล้วก็สิบแปดนี่มีไลฟ์สดด้วยนะคะ
ครับ
สิบเก้าอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอำเภอนากลาง
ครับผม
ยี่สิบมีไลฟ์สดนะคะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะยี่สิบสองอยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ยี่สิบสองอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดร
ครับ
ยี่สิบสามอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามยี่สิบสี่ว่างค่ะยี่สิบห้า
ครับผม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะมีไลฟ์สดค่ะอยู่ที่ พี พี เอส เฮียตะวันกทมออนทัวร์กรุงเทพ
ครับ
ทั้งสี่วันเลยนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อืม
วันที่ยี่สิบสี่นี่เป็นวันเดินทางแน่นอนเลยวันว่างเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบว่าง
ครับผมอ่ะนี่ก็คือมีคิวงานหมอลำเสียงวิหกอ่ะมารอดูเซอร์ไพรส์จากเจสี่ว่าเอ๊ะจะไปเซอร์ไพรส์เสียงวิหกหรือเปล่าเพราะว่าบอสนุชวนมาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปเนาะ
ค่ะ จะไปวันไหน อ่า ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับในวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ